บ้านบ้านพาทัวร์พามาดูบ้านพร้อมอยู่ 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำทำเลจอหอบ้านบุบ้านตลาดเพียง 1.65 ล้านบาทเท่านั้น ข้างในจะเป็นยังไงตามบ้านบ้านพาทัวร์มาเลยค่ะ เริ่มจากบริเวณหน้าบ้าน ตรงนี้มีพื้นที่เราสามารถต่อเติมทำที่จอดรถได้ ขับเข้ามาดีๆ จอดได้ถึง 2 คันเลยนะคะ และพื้นที่ด้านหลังไว้ปลูกผักสวนครัวได้ค่ะ บริเวณด้านหน้ายังจัดแต่งสวนสวยงาม เพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับบ้านได้ค่ะ เข้าไปดูภายในบ้านกัน เข้ามาด้านในจะเป็นโถงจัดแต่งเป็นโซนนั่งเล่น แถมโซฟารูปตัว L มาให้พร้อมโต๊ะวางทีวีแบบนี้เลยค่ะ แถมผ้าม่านให้ด้วยทั้งหลังเลย บ้านหลังนี้แบ่งสัดส่วนอย่างชัดเจน ไปดูที่ห้องครัวกัน ในครัวทำเคาน์เตอร์ครัวมาให้พร้อมซิงค์ล้างจาน ตู้เก็บของด้านล่าง หน้าต่างระบายอากาศ และยังมีประตูออกไปโซนหลังบ้านด้วย แถมโต๊ะรับประทานอาหาร4ที่นั่งมาให้แบบนี้ด้วยนะคะ ไปดูโซนห้องนอนกันค่ะ มี 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ ห้องแรกจะเป็นห้องนอนโซนหลังบ้าน มีหน้าต่างมาให้ 1 บาน จัดตกแต่งเป็นห้องนอนลูกด้วยเตียงพร้อมที่นอน 3 ฟุต และยังมีตู้เสื้อผ้าแบบ 3 บานมาให้ด้วยค่ะ เฟอร์นิเจอร์ที่เห็นนี่แถมให้หมดเลยนะคะ ถัดไปจะเป็นห้องน้ำรวม เข้ามาในห้องน้ำฟังก์ชันการใช้งานครบ อ่างล้างหน้าชักโครกปูกระเบื้องให้จรดเพดาน และห้องสุดท้ายจะเป็นห้องนอนใหญ่ ห้องนี้จะมีห้องน้ำในตัวนะคะ ในห้องน้ำฟังก์ชันการใช้งานเหมือนในห้องน้ำรวมเลยค่ะ สุขภัณฑ์ที่นี่ใช้ American Standard ปูกระเบื้องให้จรดเพดาน ถัดไปจะเป็นส่วนของห้องนอน ห้องนี้จะอยู่โซนหน้าบ้าน จัดตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์ให้ครบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเครื่องแป้ง ตู้เสื้อผ้าแบบ 3 บาน แล้วก็ยังมีเตียงพร้อมที่นอนมาให้ด้วย เรียกว่าหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย ใครสนใจบ้านพร้อมอยู่โซนจอหอบ้านบุบ้านตลาด สอบถามบ้านๆเพื่อนแท้คนหาบ้านได้เลยค่ะ หรืออยากชมบ้านจริงนัดหมายได้เลยนะคะ